วันนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เปิด 3 ฉากทัศน์เพื่อให้คนไทยเตรียมตัวรับมือการระบาดระลอกใหม่นะคะ การเปิดประเทศจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขมาตรการควบคุมโรคที่เกิดขึ้นอย่างเข้มข้นค่ะ ถ้าไม่เข้มข้นจะเกิดอะไรบ้าง มี 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือกรณีการติดเชื้อ 1-2 คน และเข้าไปควบคุมโรคได้ดี มีผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มเล็กๆ 10-20 คน สามารถควบคุมโรคได้ไม่เกิน 3-4 สัปดาห์ และรูปแบบสุดท้ายก็คือการติดเชื้อในวงกว้าง 100-200 คน ควบคุมโรคได้ช้าค่ะ ทั้ง 3 ฉากทัศน์นี้เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขสำคัญก็คือประชาชนจะต้องร่วมมือกันนะคะ โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยต้องไม่ต่ำกว่า85% ถึง 90% มีการเว้นระยะห่างทางสังคมและทางกายภาพ ล้างมือบ่อยๆ ทั้งหมดนี้จะเข้ามาแทนที่วัคซีนซึ่งยังไม่สำเร็จในตอนนี้นะคะ ซึ่งยังไม่มีใครตอบได้ว่าวัคซีนจะสำเร็จเมื่อไหร่และไทยจะได้ใช้เมื่อไหร่กันแน่ ขณะนี้ได้ให้กรมควบคุมโรคไปทำแผนลดการกักตัวนักท่องเที่ยวในสถานที่กักกันของรัฐค่ะ จะลดหลั่นจาก 14 วันเหลือ 10 วันและ 7 วันให้เหมาะสมกับประเทศต้นทางตามความเสี่ยง ส่วนประเทศที่เสี่ยงสูงอาจจะยังเป็น 14 วันอยู่นะคะ คาดว่าจะเสนอให้ศบคได้พิจารณาได้ใน 2 สัปดาห์ค่ะ
ถ้าเราลดได้ถึง 7 วันเนี่ยจะเรียกว่าจะมีความเรียกว่าคนสนใจที่จะมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็มาทำกิจการหรือจะมาท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเข้ามาจำนวนมากเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราจะอยู่ที่ 7 วัน แต่ว่าเราจะค่อยๆลดลงนะครับเราจะเริ่มจากนะอาจจะ10 12 วันก่อนนะครับซึ่งตามให้เป็นไปตามหลักวิชาการแล้วเราใช้มาตรการที่มีอยู่แล้วเราเฝ้าระวังดูสักระยะหนึ่งว่าเราสามารถควบคุมและป้องกันโรคได้ไหมถ้าสามารถป้องกันและควบคุมป้องกันโรคแล้วมีหลักวิชาการสนับสนุนเพียงพอเราจึงจะพิจารณาลดลงมานะครับ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพพูดถึงการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาพำนักในไทยระยะยาวหรือ Special Tourist Visa ค่ะ นอกจากกำหนดคุณสมบัติและหลักฐานด้านต่างๆ ยังจัดเตรียมสถานที่กักตัวใน 4 จังหวัด คือที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ที่ภูเก็ต บุรีรัมย์และชลบุรีนะคะสำหรับสถานที่กักกันทางเลือกจัดไว้ 84 แห่ง สถานที่กักกันทางเลือกในพื้นที่มี 12 แห่งรวมทั้งพัฒนาสถานที่กักกันโรงพยาบาลทางเลือกสำหรับผู้ป่วยชาวต่างชาติที่เข้ามารักษา โดยเข้ารับบริการแล้วกว่า 1,200 คน สร้างรายได้เข้าประเทศค่ะ
ดูให้คนที่จะเข้ามาเนี่ยมีความปลอดภัย โดยเฉพาะการเลือกประเทศต้นทางนะครับที่เป็นความเสี่ยงต่ำ สองต้องมีการเตรียมการจากประเทศนั้นนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการตรวจ เรื่องโควิดนะครับว่าไม่พบเชื้อนะครับ แล้วก็มีการนัดหมายเบื้องต้นนะครับ มีการเตรียมเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่จะอยู่ในประเทศไทยในระยะยาวนะครับทั้งเรื่องการประกันเรื่องค่าโรงแรมค่าที่อยู่อาศัย
สำหรับความพร้อมเรื่องเตียงรองรับผู้ป่วยทั่วประเทศมี 20,000 เตียงค่ะ ในจำนวนนี้รองรับผู้ป่วยอาการรุนแรงในกรุงเทพได้ 230-400 คนต่อวัน ทั่วประเทศรองรับได้ 1,000 ถึง 1,740 คนต่อวัน รวมถึงได้จัดเตรียมยาฟาวิพิราเวียสำหรับผู้ป่วย 8,900 คน ยาเรมเดซิเวีย 126 คน ขณะเดียวกันยังได้เพิ่มทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วอีก 3,000 ทีม เพื่อควบคุมโรคให้ได้ใน 3-4 สัปดาห์ค่ะ